รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ แล้วก็เป็นระบบนาฬิกานะครับ เป็นแบบพกพาตัวเล็กนะ ตัวเล็กมากนะ เท่าฝ่ามือนี่นะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะลำโพงเสียงดีมากนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะฮะ Sony Model ICF-M55 เป็นระบบนาฬิกา เวลาเปิดปิดเครื่องจะเป็นนาฬิกา การตั้งนาฬิกานะครับ ให้ตั้งที่ปุ่มนี้นะครับ มีหูฟังด้วยนะฮะ เดี๋ยว test ระบบหูฟังว่าเป็นเสียงออกสองข้างนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยรีวิวระบบตั้งนาฬิกาให้แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงดีมากนะฮะลำโพงตัวเล็กแต่เสียงดี แล้วก็รับคลื่นดีมากนะครับ อ๋อ เป็นระบบโมโน ระบบโมโนนะครับ แค่ลำโพงตัวเล็กมากแต่เสียงดีนะครับ จูนคลื่นก็ตรงนี้เนี่ยรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
อรุณทอง
สำหรับ FM
5 ซอยหมู่บ้านชนันทร1พื้นที่จอมทอง
ส่วน AM นะครับเปิดเครื่องปิดเครื่องตัวนี้เริ่มต้นนะ ใส่ถ่านลืมบอกไปเอาทีละอย่างเลย ใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะฮะ ถ่าน 3A 2 ก้อน เปิดเครื่องตรงนี้ นะครับสำหรับวิทยุ
โทร
เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยน
09
FM AM ตรงนี้ AM นะฮะ จูนคลื่นตรงนี้ บวกลบนะครับ เวลาเจอคลื่นจะหยุดเอง อันนี้ไม่ได้เอาเสาขึ้นยังเสียงสัญญาณดี วอลลุ่มอยู่ตรงนี้
และออกแรง ออกกำลังเป็นประจำสม่ำเสมอ
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะครับ นะฮะ
จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่
ถ้าเปลี่ยนมา FM ก็ตรงนี้
น้ำมังคุดที่มงคลตอง5 ตราพระนารายณ์
นะครับ จูนคลื่นก็ตรงนี้นะครับถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะ เดี๋ยวไล่ให้ดู อันนี้เม็ด 107 นะครับ เนี่ยถึง 108 นะ จาก 76 ถึง 108 เจอคลื่นหยุดเองนะครับ เนี่ยรับคลื่นดีมาก อันนี้ Green Wave นะครับ ถ้าเสียงดีมากนะครับ
นะว่าทั้ง109คนนั้นเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะก็ให้
หูฟังเสียงปกตินะครับ ล็อกก็ได้นะฮะตัวนี้เป็นตัวล็อก
ทางคณะ สมชนั้นไปดูด้วยเลย
ตัวล็อกมันจะขึ้นรูปกุญแจ
คือถ้าเกิดว่าชาวอุยกูร์ 109 คนในตอนปี 58 ที่ส่งกลับไปน่ะ
ก็คือจะกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าล็อกก็คือล็อกไว้ไม่ให้กดอะไรนะครับ กดล็อกก็เลื่อนลง
มีชีวิตที่ดีได้รับการดูแลจากรัฐบาลจีนที่ดีเนี่ย
นะฮะ
อันนี้มันก็จะ
แล้วก็ Present ก็คือเมมคลื่นนะฮะ เมมคลื่นได้ถึง 15 Channel นะครับ นะฮะ เมมคลื่นได้ 15 Channel นะครับ เมม การเมมก็ แป๊บหนึ่งนะครับ
When it's over, I want you to love me now.
เนี่ยครับเมมหนึ่งนะครับ เมมขึ้นกดตรงนี้นะครับ กดค้าง ปึ๊บมันจะขึ้น present 2เดี๋ยวผมจะไล่ดูเมื่อกี้เมม2เนี่ยนะฮะ present 2 present 1นะครับ เป็น 106.5 ได้หมดนะครับ
อยากได้โปรตีนกินไก่ต้ม อยากได้แคลเซียมก็คีบสลัดผัก
ส่วนระบบนาฬิกาปิดเครื่องนะฮะระบบนาฬิกานะครับ ปิดเครื่องแล้วก็มากดค้างปุ่มนี้ ปุ่มอยู่บน volume เนี่ยเอาปุ่มอยู่บนหาคลื่นจะให้ตั้งชั่วโมงใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งตรงปุ่มนี้เหมือนกัน ปุ่มข้างล่างนี้นะครับ บวกลบ นะฮะ เนี่ยตั้งอย่างเงี้ยบ่ายโมง33ใน AM PM กดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น นาทีนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือเมม ก็คือถ้าใส่ฐานไว้เฉยๆไม่เปิดวิทยุเป็นนาฬิกา ถ้าเปิดก็จะเป็นวิทยุ
ทำไมไอต้องใบอ่ะ
นะฮะประมาณนี้นะครับ
ก็เพราะว่าเมื่อไอมีเสมหะต้องใช้
ปิดเครื่องก็ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวเมมคลื่นวิทยุ 15 Channel นะครับ เสาวิทยุทุกอย่างสวย ตัวไม่ใหญ่แต่เสียงดีมากนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับพกพาไปไหนก็สะดวกนะฮะ โอเคครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ